เคยไหมคะ เราไปลงเรียนอันนั้นอันนี้ไปฝึกอันนั้นอันนี้ รู้มาเยอะมาก อ่านมาเยอะมาก เอ๊ะแต่ทำไมมันเปลี่ยนแปลงตัวเราไม่ได้สักที ปัญหามันอยู่ที่เราไม่รู้เคล็ดลับของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงค่ะ คนส่วนใหญ่จะชอบเปลี่ยนแปลงในเชิง how to คือกระบวนการไปเลย แต่กระดุมเม็ดแรกยังไม่ถูกต้อง มันก็จะเปลี่ยนกระดุมเม็ดถัดๆไป ให้มันดีขึ้นลำบากค่ะ วันนี้ Kru-Ngor มีกฎที่ชื่อว่า 4 B's ค่ะ 4 B's หรือตัว B 4 ตัวนี้มีอะไรบ้าง B ที่ 1 ค่ะ คือ beliefs ค่ะ beliefs คือความเชื่อ เราเชื่อต่อตัวเองแบบไหน สมมติถ้าคุณเป็นคนที่เฮ้ยเรื่องการงานเนี่ยฉันเชื่อมั่นในตัวเอง จะตามมาด้วย B ที่ 2 คือ bravery ค่ะ คือความกล้าหาญค่ะ เช่นอย่างตอนเด็กๆอ่ะ Kru-Ngor เนี่ยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ ความสามารถของตัวเอง เพราะอาจจะโตมาจากการที่ถูกบอกมาตลอดว่าเงาะมันเก่งเงาะมันเก่งจากคุณพ่อใช่ไหมจึงทำให้ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยโอ้โหครูสู้ตายเลยค่ะครูมีความกล้า brave ในการที่จะวิ่งไปหาคนแล้วบอกว่าหนูอยากทำสิ่งนี้หนูอยากทำสิ่งนี้ ใครปฏิเสธไม่เคยรู้สึกว่าเป็นปมอะไรเลยรู้แค่ว่ายังไม่ถึงเวลาของเราเท่านั้นเอง ตามมาด้วย B ตัวที่ 3 ค่ะ เมื่อเรามีความกล้าเราจะมี behaviors หรือการทำซ้ำๆพูดซ้ำๆหรือที่เราเรียกว่าทักษะค่ะ สิ่งที่เราทำ auto เป็นพฤติกรรม auto ของเรา เช่น เราก็จะเป็นคนที่ชอบฝึกเรื่องนี้ พอเรากล้าที่อยากจะเป็น acting coach เห็นไหมเราก็ไปฝึกการเป็น acting coach ฝึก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 เลย และสุดท้ายเราถึงได้ B ตัวสุดท้ายที่คนไขว่คว้าอยากจะได้เหลือเกิน นั่นคือความเป็นเจ้าของอะไรบางอย่าง เช่นถ้าคุณอยากเป็น acting coach belongings ก็คือคุณมีความเป็นเจ้าของอาชีพนี้ สุดท้ายคุณก็ได้เป็น acting coach เนาะแหมมันเหมือนจะดูดีใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่ทุกเรื่องอะอย่างเรื่องความรัก Kru-Ngor มี belief ต่อตัวเองที่ไม่ดี ครูมี belief ต่อโลกไม่ดี ครูมี belief ว่าผู้ชายมันก็ขี้เหล้าเจ้าชู้ทั้งนั้นนะ ลงมาถึงตัวครูเองฉันก็คงเหมาะกับผู้ชายแบบประมาณนี้แหละมั้ง ไปต่อ B ที่ 2 คือ brave ความกล้าที่จะไปหาคนดีๆ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเราก็ประมาณนี้แหละ ไม่กล้าที่จะหวังค่ะ แล้วตามมาด้วย B ที่ 3 ค่ะ คือวิธีการพูดของ Kru-Ngor หรือการกระทำของครูก็จะไปดึงดูดคนที่ตรงกับสิ่งที่เราเชื่อไว้ว่าผู้ชายน่าจะมีแต่ขี้เหล้าเจ้าชู้เราก็เจอแต่ขี้เหล้าเจ้าชู้แล้วเราก็มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก จนทำให้ Kru-Ngor belong กับอะไรคะ belong กับความล้มเหลวในความรักไงคะถ้าวันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนตัวแรกคือ belief ที่ถูกต้อง เราก็จะไม่มีตัวที่2คือความกล้าหาญความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ สุดท้ายเรามักจะทำกันที่ข้อ 3 ค่ะ อยากฝึก behavior ค่ะ อยากไปเรียนเรื่องนี้ซ้ำๆไปฝึกทักษะอันนี้ซ้ำๆจนอยากให้มันเป็นตัวตนของเรา มันจะเป็นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยสั่งสมองของเราว่าเราอยากเป็นแบบไหน เราดันไม่มีความเชื่อตั้งแต่ต้นที่ถูกต้อง สุดท้าย belongings หรือผลลัพธ์ในชีวิตที่เราได้รับมาเป็นเจ้าของในชีวิตของเราจะบวกหรือลบขึ้นอยู่กับการปรับ mindset ของเรา ซึ่งในวันนี้ค่ะ Kru-Ngor ทำคลาส subscription เป็นคลาสเรียนต่อเนื่องตลอดทั้ง1ปีนะคะ โดยในคลาสนี้ Kru-Ngor จะมาพัฒนาทั้ง 4 ส่วนนี้ให้กับพวกเราค่ะ โดยใน quarter แรก 3 เดือนแรกนะคะ Kru-Ngor จะพูดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ทั้งหมด ความคิดทั้งหมด สิ่งที่มันควบคุมเราอยู่ข้างในทั้งหมดเลยค่ะ เราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เราก็เลือก choice ในชีวิตไม่เป็นไม่ถูกต้อง เดือนที่ 2 ค่ะ เราจะเพิ่มความกล้าให้กับตัวเองค่ะ โดยการที่เราจะตั้งเป้าให้เคลียร์ค่ะ เคลียร์ในที่นี้คืออะไร เคลียร์ว่าเราอยากได้อะไร เคลียร์ว่าทำไมเราถึงอยากได้สิ่งนี้ มันใช่ของที่เราต้องการจริงๆไหม อะไรที่ขวางเราอยู่ เราจะเอาออกให้หมดนะคะ เราจะใช้เทคนิคทางสมองในการที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายของเราได้ ใน part ที่ 3 ค่ะ เราจะสอนทักษะค่ะ ทักษะหรือการพูดหรือการกระทำที่ทำให้คุณมีทักษะมนุษย์ที่ดี และทั้งหมดนี้เราจะสอนในการ crack เวลาที่ทำอะไรสำเร็จ มักจะทำแบบนี้คิดแบบนี้ซ้ำๆ หรือวันที่ทำอะไรล้มเหลวเลือกอะไรผิดๆมาทำให้ตัวเองเสียหาย เราก็จะมี pattern แบบนี้ ปัญหาคือเราไม่เคยรู้ว่าเรามี pattern อะไร ในขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะทำการ crack ทุก pattern ไม่ว่าจะเป็น pattern ที่ทำให้คุณสำเร็จ pattern ที่ทำให้คุณล้มเหลว pattern ที่ทำให้คุณเป็นคนขี้โกรธขี้น้อยใจไม่ประสบความสำเร็จด้านความรัก หรือตรงกันข้ามค่ะ pattern ที่ทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในทุกมิติในชีวิตได้ เราจะมาเรียนรู้กัน และใน part สุดท้ายค่ะ มันก็คือ part ที่คุณ belong แล้วค่ะ part ที่คุณอยากจะได้ให้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อยากมีความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี ใน part สุดท้ายเนี่ยค่ะ เราจะเน้นในเรื่องของความมั่นคงอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ถ้าเกิดคุณติดลบอยู่ เราจะปรับให้คุณอยู่ในสภาวะที่เริ่มต้นอย่างไร หรือถ้าเกิดใครมีเงินอยู่เยอะมากแล้ว แต่บริหารจัดการการเงินยังไม่ถูกต้อง บางคนมีเป็นร้อยล้านนะคะ ลูกศิษย์ Kru-Ngor แต่มาในความรู้สึกที่รู้สึกไม่ปลอดภัยสักที เพราะไม่รู้วิธีการกระจายด้านการบริหารจัดการการเงิน ซึ่งใน part นี้ครูก็จะมีตัวจริงเลยค่ะ คนที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินให้กับ Kru-Ngor คนคนนี้นะคะก็จะมาช่วยบอกเทคนิคให้กับพวกเรา ครูก็จะมีคลิปให้พวกเราได้เรียนอาทิตย์ละ1คลิป บางอาทิตย์อาจจะมี2คลิปนะคะ ในการที่ทำให้เราได้ลองฝึกฝน เราจะฝึกฝนกันต่อเนื่องอย่างนี้ค่ะ เป็นระยะเวลา1ปี ตลอดทางนี้นะคะ ทุกๆเดือน Kru-Ngor จะมาไลฟ์ในการถามตอบเผื่อใครติดขัดตรงไหน ระหว่างทางจะมีทีมโค้ชของเรานะคะ เข้ามาช่วยเหลือในการตอบคำถามค่ะ มาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง และ เหนือไปกว่านั้นนะคะ ใครที่อยู่ใน subscription นี้ก็จะได้เป็นกลุ่มคนพิเศษค่ะ ที่ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกัน Kru-Ngor จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่จะทำให้เราได้รักตัวเองมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนนอกเหนือจากระบบ subscription นะคะ เรียกว่าเป็นส่วนเพิ่มให้เป็นวิชาเลือกค่ะ ไม่ได้เป็นวิชาบังคับนะคะ ใครอยากมาร่วมกิจกรรมกับเรา เช่นครูอาจจะบอกว่าเราไป อ่านหนังสือที่นี่ด้วยกันไหม เราจะไปออกกำลังกายที่นี่ด้วยกัน เราจะไปทำบุญที่นี่ด้วยกัน อยู่รายล้อมรอบกับกัลยาณมิตรที่พร้อมที่จะเติบโตด้วยกัน ในงานวิจัยมากมายค่ะเขาบอกว่าคนเราจะพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว คือเราต้องพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนรักในการพัฒนาตัวเองเหมือนกัน ใน subscription ที่ชื่อว่า Wisdom Journey คือหนทางแห่งการพัฒนาปัญญาของเรา เพื่อให้เราเติบโตจากภายในและมั่นคงในภายนอกแบบที่เราต้องการ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ที่เราได้เรียนกัน 1 ปีเต็มๆนะคะ เราได้มีคลิปเรียนทุกอาทิตย์ มีการพบโค้ชพบ Kru Ngor ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ใครที่พัฒนาตัวเองเอาจริงเอาจัง เราจะจัดให้เป็นกลุ่ม VIP VIP ของครูไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเพิ่มตังค์หรืออะไรเลย คนเอาจริงพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราจะให้คนกลุ่มนั้นมาเจอกัน ครูจะเป็นโค้ชให้ mentor ให้ คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกการเดินทางของคุณนะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน มาเดินทางด้วยกันใน Wisdom Journey ค่ะ